ครับสำหรับตอนนี้เราก็จะเข้ามาสู่เนื้อหาหลักของเราแล้วนะครับที่ว่ามี 5 ส่วนเนี่ยนะครับ ส่วนนี้ครับเป็นส่วนแรกนะครับโครงสร้างเศรษฐกิจของ INDONESIA ครับดูรูป background ข้างหลังเห็นเป็นนาเป็นขั้นบันไดสวยงามเลยนะครับ ภาคเกษตรจะยังคงมีความสำคัญขนาดไหนในเศรษฐกิจ INDONESIA เราก็จะไปได้รับฟังรับชมเรียนรู้กันได้ครับใน ส่วนนี้ครับโครงสร้างเศรษฐกิจครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจก็ไปดูขนาดของเศรษฐกิจกันซะก่อนนะครับ INDONESIA นี้มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดนะครับในอาเซียนเลยครับแต่ว่าตัวรายได้ต่อหัวนี่ยังอยู่ในระดับกลางๆเท่านั้นนะครับ ขนาดของเศรษฐกิจก็นิยมวัดโดยขนาดของ GDP นั่นเองครับเวลาเอา GDP มาเทียบกันในแต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องใช้อัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบใดนะครับก็มีวิธีอยู่หลักๆอยู่2วิธีนะฮะวิธีแรกก็คือว่าใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบทางการไปเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะไม่ได้สะท้อนถึง purchasing power ในแต่ละประเทศซึ่งค่าครองชีพมันต่างกันนะครับ ก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งเขาก็เรียกว่า purchasing power parity ก็คือปรับค่าครองชีพในแต่ละประเทศให้มันเท่าซะก่อนนะครับแล้วก็จะได้มาเทียบกันได้ว่าประเทศไหนเศรษฐกิจไหน มั่งคั่งกว่ากันนะครับ ถ้าวัดแบบ PPP เนี่ยเศรษฐกิจ INDONESIA ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเลยนะครับ ตามมาด้วยไทยนะครับก็ประมาณครึ่งหนึ่งของ INDONESIA เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นมาเลเซียฟิลิปปินส์เวียดนามสิงคโปร์พม่ากัมพูชาบรูไนแล้วก็ลาวนะครับ เศรษฐกิจใหญ่จริงครับแต่ว่าประชากรเยอะนะครับประชากรเยอะครับมีปาก มีท้องมีปากท้องให้ฟีดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง พอเอามาหารแล้วเนี่ยนะครับรายได้ต่อหัวของ INDONESIA ก็ไม่ได้เยอะ เท่าไหร่นักนะครับก็ อยู่ในระดับกลางๆเท่านั้นนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียนนะครับ รวยที่สุดในอาเซียนนี่คือสิงคโปร์นะครับตามมาด้วยบรูไนนะครับตามมาด้วยมาเลเซียตามมาด้วยไทยของเรานะครับแล้วค่อยมาเป็น INDONESIA ครับ นะครับ ทำง่ายๆนะครับขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดครับแต่ว่าระดับรายได้ต่อหัวเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆเท่านั้นนะครับสำหรับ INDONESIA ครับสำหรับโครงสร้างเศรษฐกิจของ INDONESIA เราจะไปดูที่โครงสร้าง GDP กันนะครับ อย่างที่ได้เรียนกันในบทเตรียมพร้อมนะครับ GDP มีฝั่งรายจ่ายมีฝั่งผลิตมีฝั่งรายได้นะครับแต่ว่าที่สำคัญที่ มักจะใช้ดูในแง่โครงสร้างกันเนี่ยก็จะมีของฝั่งรายจ่ายกับฝั่งการผลิตนั่นเองนะครับสำหรับในเคสของเศรษฐกิจ INDONESIA นั้นนะครับฝั่งรายจ่ายครับของ GDP นะครับ เริ่มเปลี่ยนกลับไปเหมือนตอนก่อนวิกฤตปี 1997 แล้วนะครับส่วนฝั่งการผลิตเนี่ยมีแนวโน้มพึ่งพาอุตสาหกรรมมากขึ้น ไหนลองไปดูดีเทลกันนะครับนี่เราไปดูย้อนหลังกันตั้งแต่ปี 1960 ถึงปี 2012 นะครับ สมการฝั่งรายจ่ายของ GDP ถ้าเกิดท่านไหนยังพอจะจำได้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ C บวก I บวก G บวก X ลบ M นะครับ C คือตัวนี้แหละครับ การบริโภคเอกชนนะครับ ก็อยู่สัดส่วนนี่ช่วง 30 ปีหลังก็ค่อนข้างที่จะคงที่นะครับ อยู่ราวๆ 60% ของ GDP นะครับ ตัว I นี่แหละครับที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จะเห็นว่า I เนี่ย ก่อนปี 1997 ที่เกิดวิกฤตเนี่ยนะครับ อยู่เกือบ 40% ของ GDP นะครับ หลังจากวิกฤตปุ๊บเนี่ย 2 ปีให้หลังตกฮวบลงไปประมาณ 10% เองนะครับ แล้วก็ ค่อยๆกระเตื้องขึ้นมานะครับ จนกระทั่งตอนนี้ก็เกือบ กลับไปสู่เลเวลเดียวกับช่วงก่อนวิกฤตปี 97 แล้วนะครับ ตัว G ซึ่งเป็นการบริโภคภาครัฐนั้นนะครับ ก็อยู่ราวๆนี้แหละครับ 10% ของ GDP มาโดยตลอดนะครับ ตัว X ครับ ตัว X นี่จะเป็น ผกผันกับทางตัว I เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เกิดวิกฤตปี 97 นั้นเนี่ย ตัว I ได้ เรียกว่าการลงทุนนี่ได้ หดตัวลงไปนะครับ ก็เศรษฐกิจอินโดนีเซียก็หันมาพึ่งพาการส่งออกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยลดบทบาทลงมาจนกระทั่งตอนนี้ก็กลับไปอยู่น้อยกว่าตัว I อีกครั้งหนึ่งแล้วละครับ มีตัว I ก็มีตัว M นะครับ ตัว M เป็นตัวลบนะครับ เป็นตัวลบก็ติดลบครับในสมการของ GDP นะครับ อันนี้ก็ฝั่งรายจ่ายนะครับ ตัว X กับตัว I สลับที่กันกลับไปเหมือนกับตอนก่อนวิกฤตปี 1997 อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนฝั่งการผลิตดูง่ายๆมีอยู่3 sector นะครับ เป็นฝั่งของ ภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรมแล้วก็บริการนะครับ ภาค service หรือภาคบริการนี้ค่อนข้างที่จะคงที่อยู่ราวๆ 40% ของ GDP มาโดยตลอดนะครับ ฝั่ง ภาคอุตสาหกรรมครับ อุตสาหกรรมนี้เนี่ย พุ่งขึ้นเยอะนะครับ พุ่งขึ้นเยอะแล้วก็พุ่งขึ้นต่อเนื่องด้วยนะครับ ถ้าดูตั้งแต่ในปี 1960 เนี่ยนะครับ อยู่ต่ำกว่า 20% ของ GDP นะครับ ปัจจุบันนี้ก็แตะๆเกือบๆที่จะไปถึง 50% แล้วด้วยซ้ำนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ภาคเกษตรกรรมก็หดตัวลงมาครับ เคยอยู่สูงถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP ปัจจุบันก็ประมาณไม่ถึง 15% ของ GDP แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึง กระบวนการ industrialization ของเศรษฐกิจอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ industrialization ก็คือการทำ โครงสร้างเศรษฐกิจให้เป็นเศรษฐกิจอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นตัวโครงสร้างเศรษฐกิจอินโดนีเซียซึ่งเปลี่ยนแปลงไปในระยะ 50 ปีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ไปดูระดับการเปิดประเทศค้าขายนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยแตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านโดย สิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะว่า เศรษฐกิจเพื่อนบ้านอาเซียนส่วนใหญ่นะครับรวมทั้งไทยด้วยนะครับ ไทย สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม เหล่านี้นี่นะครับ พึ่งพาการค้าขายโลกเยอะนะครับเนี่ยฮะสิงคโปร์นะครับ เวียดนาม มาเลเซีย ไทยแลนด์ พวกนี้นะครับ แต่อินโดนีเซียนี่พึ่งพาน้อยนะครับ ตัวเลขนี้หลายท่านอาจจะคุ้นเคยแล้วนะครับ คือ trade openness นะครับ เอาตัว x กับตัว m ที่อยู่ใน GDP นั้นเนี่ยมารวมกันนะครับ คราวนี้ไม่หักนะ ไม่ได้หักนะครับ ไม่ได้เอา x มาลบ m นะ เอา x มาบวก m หารด้วย GDP โดยรวมนะครับ ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับมันเกิน100ได้นะครับ สิงคโปร์นี่ เยอะเนอะเยอะเยอะเลยนะฮะ 379.1% นะครับ ตามมาด้วยเวียดนาม ตามมาด้วยมาเลเซีย ตามมาด้วยประเทศไทยนะครับกัมพูชา บรูไนเหล่านี้เนี่ยพึ่งพาการค้าระหว่างประเทศเยอะมากครับ แต่ว่าอินโดนีเซียนะครับ ตรงกันข้ามเลยนะครับ พึ่งพาน้อยครับ แค่ 61% เท่านั้นเองครับ พึ่งพาน้อยแล้วก็ยังมีการค้าขายนะครับ เราก็ไปลองไปดู Trade Partner การส่งออกของ อินโดนีเซียก่อนนะครับ ส่งออกไปประเทศไหนบ้างนะครับ หลักๆก็ไปญี่ปุ่นกับจีนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยแล้วก็มาสิงคโปร์ เกาหลีใต้ US อินเดีย มาเลเซียนะครับ ส่งออกอะไรนะครับ สินค้าส่งออกหลักๆของอินโดนีเซียก็คือทรัพยากรธรรมชาตินะฮะเขามีเยอะนะครับเรื่องปิโตรเลียมนะฮะ oil and gas นะครับ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะฮะสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไม้อัดนะฮะไม้อัด แล้วก็มีพวกผ้านะครับ แล้วก็ยางนะครับ เขานำเข้าอะไรครับนำเข้าจากไหนก่อนนะครับนำเข้าจากจีนนำเข้าจากสิงคโปร์ ญี่ปุ่น มาเลเซีย เกาหลีใต้ครับ US แล้วก็ไทยนะครับนำเข้าอะไรครับนำเข้าพวกเครื่องจักร นะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะครับพวกเคมีภัณฑ์ แล้วก็ อาหาร ของไทยเนี่ยคงจะนำเข้าอาหารจากไทยเยอะทีเดียวนะครับ นี่คือ ภาคการค้าระหว่างประเทศนะฮะของอินโดนีเซีย ซึ่ง พึ่งพาน้อยครับเศรษฐกิจอินโดนีเซียพึ่งพาการค้าต่างประเทศน้อยนะครับ เราไปดูภาคการผลิตที่สำคัญของอินโดนีเซียกันบ้างนะครับ ภาคอุตสาหกรรมครับหลังที่ได้ดูไป ชาร์ต2สไลด์ที่แล้วนะครับว่าตอนนี้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ย เยอะที่สุดแล้วครับนะครับตามมาด้วย service ตามมาด้วย agriculture นะครับ agriculture ตอนนี้เหลืออยู่ 14% นะฮะของ GDP ภาคอุตสาหกรรมเนี่ย 46% เลยครับแล้วก็ภาคบริการ 40% นะครับ ในภาคบริการก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีเรื่องของภาคการค้านะครับทั้งค้าส่งค้าปลีกนะครับ บริการภาครัฐ บริการภาคเอกชนเหล่านี้ครับ การคมนาคมขนส่ง การเงินนะครับนี่ฮะการสื่อสาร พวกโรงแรมร้านอาหาร real estate เหล่านี้ครับ ก็ทยอยเป็น ไล่เรียงกันลงมานะครับ ส่วนภาคอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยมีสัดส่วนเยอะนะครับ 46% ของ GDP เลยนะครับ อันนี้ 46% ของ GDP ในปีล่าสุดนะครับ ปี 2013 ข้างใน industry มีอะไรครับ มีภาคก่อสร้างนะครับ 10% อุตสาหกรรมอาหารนะครับ 7.4 ครับ ภาคเหมืองแร่อื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ oil and gas นะครับ อุปกรณ์การขนส่งนะครับ แล้วก็มีเหมืองแร่ oil and gas นะครับ oil and gas manufacturing chemical เหล่านี้ก็ไล่เรียงกันลงมานะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ agriculture ครับ พืชที่เป็นอาหารนะครับ การประมงนะครับ เหล่านี้ก็ไล่เรียงกันลงมา เพราะฉะนั้นก็สรุปว่า Industry นะครับ เยอะที่สุดนะครับ ตามมาด้วย Service แล้วก็ตามมาด้วย Agriculture นั่นเองครับ ครับ เราก็ได้เรียนรู้กันไปพอสมควรนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างของเศรษฐกิจอินโดนีเซียนะครับ เราก็ มาลองสรุปของเข้าใจกันอีกสักครั้งนะครับ ประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ ในส่วนแรกนี้นะครับ โครงสร้างเศรษฐกิจ INDONESIA นะครับ มีอะไรบ้างครับ เรื่องของขนาดนะครับ INDONESIA มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าประชากรนี่เยอะนะฮะ ก็พอเอาไปหารแล้วเนี่ย รายได้ต่อหัวก็ยังอยู่ในระดับกลางๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็เมื่อเราไปดูโครงสร้างของเศรษฐกิจนะฮะ โดยดูที่โครงสร้างของ GDP นั้นนะครับ ฝั่งรายจ่ายนะครับ เริ่มเปลี่ยนกลับไปเหมือนตอนก่อนวิกฤตแล้วนะครับ ก็คือว่าบทบาทของการส่งออกกับบทบาทของการลงทุนนั้นเนี่ยสลับกันนะครับ คือก่อนช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี 97-98 นั้นเนี่ย การลงทุนเนี่ยบทบาทสูงกว่าการส่งออกนะครับ แต่ว่าหลังจากที่เกิดวิกฤตขึ้นก็ การส่งออกก็มีบทบาทเพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็ในช่วง 10 ปีหลังก็แนวโน้มก็ย้อนค่อนข้างที่จะย้อนกลับไปเหมือนกับช่วงก่อนวิกฤตปี 97-98 แล้วนะครับ ซึ่งก็คือการลงทุนเนี่ยมีบทบาทสูงกว่าการส่งออกแล้วนั่นเองนะครับ สำหรับฝั่งการผลิตอันนี้ง่ายเลยครับ INDONESIA เป็นประเทศที่ ยังไม่จบนะยังอยู่ในกระบวนการ industrialization อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นบทบาทของภาคอุตสาหกรรมก็ มีเพิ่มสูงขึ้นครับ ในขณะที่ภาคเกษตรนั้นบทบาทลดลงไปนะครับ ส่วนภาค บริการก็ ค่อนข้างที่จะมีบทบาทคงตัวนะครับ คงที่อยู่นะครับ เมื่อดูในสัดส่วนต่อ GDP นั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่าง ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเศรษฐกิจอินโดนีเซียเนี่ยเขาพึ่งพาการค้าขายกับโลกน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาที่เศรษฐกิจโลกนี่เจอวิกฤตหลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซับไพรม์แล้วก็เรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจก็ตามเนี่ย เศรษฐกิจอินโดนีเซียได้รับผลกระทบน้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้าน เช่นสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็ไทยนะครับ รวมทั้งเวียดนามด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเขาพึ่งพาการค้าต่างประเทศน้อยครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจโลกเป็นอย่างไรก็กระทบกับอินโดนีเซียไม่มากนะครับ แล้วก็เมื่อเราไปดูสัดส่วนของ GDP ภาคผลิตแบบลงเจาะลึกเข้าไปในปัจจุบันนี้นะครับ ภาคอุตสาหกรรมครับ โดยเฉพาะเหมืองแร่เนี่ยนะครับ แล้วก็การก่อสร้างเนี่ยมีสัดส่วนที่สูงที่สุดนะครับใน GDP นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญนะฮะ สำหรับในส่วนแรกนะครับ โครงสร้างเศรษฐกิจของอินโดนีเซียครับ